มึงจำไว้นะฮาลูกมึงนาริตะหรือโตเกียวใหญ่มากอยากเขาเป็น
เออ
บี เอ็น เค อยากเขาเป็นยูแบ็คพิงแล้วลูกมึงมาเจอพอเอาลูกโพสอยู่คณะหมอลำกูบ่ได้บุลลี่หมอลำแต่ลูกมึงอาจจะว่าทำไมเอาชื่อหนูมาหากินถ้าที่ไม่ใช่แนวของหนู
กลายเป็นกระแสดราม่าเดือดจนได้ หลังนักร้องลูกทุ่งขวัญใจวัยรุ่นอย่างเบิ้ล ปทุมราช ได้ไลฟ์ พี เค ร่วมกับนายห้างคนเก่งอย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่งานนี้จากที่คุยกันอย่างสนุกสนาน พูดแซวหยอกล้อกัน กลายเป็นดราม่าหนัก ทำเอาหลายคนไม่พอใจ หลังเบิ้ลพูดพาดพิงถึงลูกของบิ๊ก ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าบิ๊ก sensitive กับเรื่องของลูกมากๆ อยากให้เบิ้ลให้เกียรติจะพูดอะไรก็คิดให้มากกว่านี้ ยิ่งสนิทยิ่งต้องเกรงใจกัน จนกลายเป็นดราม่าทัวร์ลงเบิ้ลยับเลยค่ะ
กูก็มึงไผอยู่มาก่อนกันกูถามมึงเนี่ยมึงเคยอยากปรึกษาอย่างกูบอกเวลามึงอยากพ่อผู้นั้นพ่อผู้นี้ฮะมึงทะเลาะกับเมียมึงก็โพสทุกอย่างมึงเคยปรึกษาไอ้บอกว่าไอ้บ่อยากให้โพส
อืม
ฮะลูกเต้ามึงก็ไปโพสเอาถามว่าลูกมึงใหญ่ขึ้นไหมเอาอ่านหนังสือพิมพ์เห็นข่าวพองสิมึงคิดว่าลูกมึงมีความสุขบ่
อืม
ไอ้โตเกียวมึงเอาซื้อลูกมึงไปหากินน่ะมึงสิตัวลูกมึงว่าลูกมึงตั้งซื้อแค่ที่จะเอาไปให้แต่ผู้เฒ่าเอิญมึงเอาลูกมึงไปหากินในไรสดเอาลูกมึงไปตั้งคณะหมอลำ
อืม
ก็คือลูกมึงใหญ่มากลูกมึงสิรับได้กับสิ่งที่มึงสั่งมาบ่เขาภูมิใจบ่ว่าลูกมึงอยากเป็นเกาหลีจังซี่ซื้อมันเอาซื้อมึงจำไว้นะฮาลูกมึงนาริตะหรือโตเกียวใหญ่มากอยากเขาเป็น
อืม อืม เออ
บี เอ็น เค อยากเขาเป็นยูแบ็คพิงแล้วลูกมึงมาเจอพอเอาลูกโพสอยู่คณะหมอลำกูบ่ได้บุลลี่หมอลำแต่ลูกมึงอาจจะว่าทำไมเอาชื่อหนูมาหากินถ้าที่ไม่ใช่แนวของหนูอ่ะมึงจริงจริงเด็กกับลูกมึง
เออ
กูถามมึงซ้ำนี่
เดี๋ยวเป็นนักร้องหรือเป็นเครื่องดา
งานนี้คนสนิทของทั้งคู่อย่างบอสโน๊ต อีสานนครศิลป์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในมุมมองของตัวเองนะคะ ประมาณว่าถ้าสนิทกันจริงจะไม่พูดแบบนี้ เบิ้ลอาจจะคิดน้อยไป อาจจะลืมไปว่าคนเราก็มีอะไรในใจที่ไม่อยากให้ใครเอามาพูดตลก ก็ลองไปฟังความคิดเห็นจากบอสโน๊ตกันค่ะ
ความความความคิดผมเนาะผมรู้ว่า character อาจจะเป็นคนตลกโน่นนี่นั่น แต่บางทีน่ะ บางทีถ้าถ้าสนิทกันจริง ๆ นะ ถ้าสนิทกันจริง ๆ เราจะไม่พูดเอาตรง เบิ้ลอาจจะเบิ้ลอาจจะลืมคิด เบิ้ลอาจจะคิดคิดคิดน้อยไปหน่อย ว่า เออสามารถพูดหยอกโน่นนี่นั่นได้เพราะสิ่งแต่ว่าเบิ้ลอาจจะลืมไปว่าเฮ้ยคนเรามันต้องมีเรื่อง มันคนเราเลยนะ มันจะมีไม่กี่เรื่องหรอกที่ไม่อยากให้คน เอามาทำเป็นเรื่องตลก อันเนี้ยบอกเลยว่าเบิ้ลอาจจะคิดน้อยไปนิดนึง เรื่องตลกของเราอ่ะ อาจจะเป็นตลกร้ายของเขาก็ได้ ต่อสู้เขาฟ้องศาลขึ้นศาลกันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะเรื่องลูกน่ะเขาขึ้นศาลกันเป็นเรื่องเป็นราวแสดงว่าเรื่องลูกอ่ะมันต้องสำคัญกับเขาฉะนั้นเราก็ต้องคิดแหละว่า เออ ถ้ากูพูดไป เออเขาจะรู้สึกยังไงวะ มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะแซวเรื่องอื่นนางไม่โกรธนะ เอ้าคอยถามนะมูจะไปแซวนางว่ากระตุ้งกระติ้งยังสั่นจังสี่นางไม่โกรธนะเรื่องจริงนางไม่โกรธแต่ว่าเรื่องนี้บอกเลยว่า เรื่องที่เบิ้ลพูดอะผมไปนั่งผมไปนั่งดูยังว่าเออมันก็แรงสำหรับผมอะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแรง มันแรงไปอยู่นิดนึง อันนี้ในมุมมองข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 องพี่นะของผมนะ เขาอาจจะเซนซิทีฟก็ได้
หลังเกิดดราม่านะคะ งานนี้เบิ้ลก็ไม่ได้นิ่งเฉย ออกมาอัดคลิปขอโทษบิ๊กและแฟนคลับ ที่ใช้คำพูดแรงไป พร้อมบอกว่าทักไปขอโทษเป็นการส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ครั้งต่อไปจะระมัดระวังคำพูดให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เกินไปมันโอเคแหละมันอาจจะจบในวันนั้นสำหรับคนที่เข้าใจแต่คนที่เขาไม่เข้าใจอ่ะเขาสามารถไปต่อเป็นดราม่าได้แล้วก็ต้องให้เกียรติน้องขอโทษทางแฟนคลับแล้วก็ขอโทษน้องบิ๊กถ้าผมกับคุยกับน้องแล้วก็เออทักไปบอกน้องมือนี้ว่าไอ้ขอโทษแต่จะมันเห็นในสื่อสื่อความยาวสาวคดีไปนะครับก็ขอโทษน้องนะครับก็หวังว่าเดี๋ยวเราก็ต้องแบบระมัดระวังในการเล่นนะ ประมาณนั้นครับแต่ว่าเราก็สนุกต่อครับเราให้เกียรตินะครับเพราะฉะนั้นถ้า เอฟ ซี คนไหนยังไม่โอเคก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ไม่บว่ากัน นะครับแต่ว่าแต่อย่าถึงขั้นรุนแรงแบบว่าทะเลาะวิวาทกันหรืออย่างดราม่าขามฟังแบ่งพวกบ่ต้องขนาดนั้นนะครับเราเราผิดเราแก้ไขเราให้อภัยกันและกันดีกว่า อันใดบ่ดีก็แก้ไขปรับปรุงกันไปนะครับ
ทางด้านบิ๊กก็ได้ออกมาไลฟ์นะคะ บอกว่าแอบตกใจเหมือนกัน แต่อยากให้ดราม่าจบเพราะอยู่ในวงการเดียวกัน ขอบคุณแฟนคลับที่เข้าใจว่า sensitive เรื่องลูก พร้อมบอกว่าต่อไปก็คงไม่ พี เค กับใครอีกแล้ว ไลฟ์คนเดียวปลอดภัยที่สุด
ก็เคลียร์กันแล้ว ก็อย่างที่รู้แหละนางก็นางก็ออกมาพูดขอโทษแล้ว
โอเคใส่
ก็โอเคก็ไม่มีอะไร ก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดรายละเอียดเยอะๆหน่อย ที่เกี่ยวกับลูกเนาะเขาทุกคนรู้ว่าบอบบี้ก็คือแบบ อ่า sensitive เรื่องลูกคือคือไม่อยากไม่อยากให้เอาลูกมาเล่นสิว่ามันจบแล้วสินะ แต่พี่แกก็ โอเคออกมาเคลียร์ตัวเองแล้ว ก็จบไปก็ไม่อยากให้ไปดามงดราม่าอะไรเพราะอยู่ในวงการเดียวกันนะเนาะแต่แต่ว่าก็ก็ตกใจนั่นแหละก็ตกใจที่แบบว่าเมื่อนั้นล่ะแล้ว เอฟ ซี ก็ไปเล่นข้าวเล่นยังมันก็เลยกลายเป็น เป็นเป็นพวกโจโบซินนะสินะพี่น้องเป็นไม่จบไม่สิ้น อ่าวันนี้งด พี เค กับทุกคนนะครับ ไม่ พี เค กับใครแล้ว
กดตัดออกแล้วครับหลายคนอยู่
ไม่วันนี้ไม่ พี เค กับใครแล้วน่าจะน่าจะไม่
กดเฉียวให้อยู่
พี เค แล้วต่อไปนี้ no พี เค แล้วนะครับ ขอแบบไลฟ์คนเดียวพูดบ้าๆบอๆดีกว่า ใช่ไหม ไม่อยากมีอันนั้นอันนี้ พี เค มันเป็นงานสดไหมมันมันเป็นงานแบบว่า
คือมันเอาคืนไม่ได้
เอาคืนไม่ได้ มันอันตราย
เข้าใจความเป็นห่วงของแฟนคลับเลยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็เคลียร์ใจกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ